สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Plants vs Zombies ภาคที่ 2 กันอีกครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะไปผจญภัยในด่าน Pirate Sea กันต่อเนาะ ตอนนี้พี่ถึงด่านที่ 9 แล้วนะครับ ไอ้ข้างหน้าถ้าชนะด่านนี้ได้ springbean มาเนาะ springbean ก็เป็นเท่าถั่วแหละแต่รู้สึกพี่จะมีแล้วนะเดี๋ยววันนี้ก็จะลองใช้เจ้าตัวนี้เลยเห็นว่าผลักซอมบี้ตกน้ำได้เลย ทานตะวันนี่ springbean มีแล้วใช้50นะ แล้วก็ repeater แล้วก็บูมแมลง ข้าวโพด แล้วก็แช่แข็ง โอเค นี่คือทีมเดี๋ยวว่าจะลองใช้เจ้าถั่วสปริงดูแล้วกัน ผลิตดวงอาทิตย์มาไวๆโอเคทานตะวันไปต้นหนึ่งเดี๋ยวถ้าซอมบี้มาเดี๋ยวจะแช่แข็งก่อน แล้วเราจะได้ผลิตทานตะวันต่อเนื่องไป มาแถวไหนแถวนี้ใช่ไหมเขาวางเลย ทานตะวันต่อ แล้วก็ repeater ยิงไป อ๋อแถวบนมาแล้วนะ เอาไงดี ทานตะวันก่อน แล้วก็แช่แข็งไปโอเค เดี๋ยวก็ repeater ต่อเลยแถวบน เดี๋ยว springbean รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราตั้ง repeater แบบชัวร์ๆไปก่อน ยิงไป แล้วก็เดี๋ยวลองตั้ง springbean นี่เลยโอเค แล้วก็ยิงไป springbean ยังไม่ทำอะไรเลยนะ ศัตรูยังไม่มาเอามาแถวล่างนะ โอเค เราก็ตั้ง repeater ยิงไปก่อน โอเค เอาไงดี springbean ตั้งไหม โอเค เหลือแถวที่2นะยังไม่มีพืชอะไรไปตั้งเลย โอเคเดี๋ยวได้เห็นแล้ว springbean ทำยังไง นี่ แล้วก็ ดีดลงน้ำไปเลยโอเคอ่ะเยี่ยม แต่ต้องควรจะต้องตั้งไว้ใกล้ๆนั่นหน่อยเนาะ มันลงมาจะได้โดนดีดเลยเฮ้ยมาถึงแล้ว ถ้าเอาตีไปดิ โอเค เรียบร้อยทั้งแถบนี่springbean ต้องตั้งไว้ตรงนี้ มาแล้ว ยังรอ cooldown อยู่โอเคยิงหัวหลุดไป repeater ตั้งอีกโอเค แล้วเดี๋ยวตั้งแถวบนอีกสักแถวหนึ่ง โอเคเยี่ยม springbean ต้องใช้ท่าเอาตีแล้วไหม แถวบน ใกล้แล้วหัวหลุดไปโอเค โอเคไม่มีปัญหาดีดไป ไอ้สองตัวนี้ โอ้โหมันนอนก่อนโดนดีดนะ springbean ควรจะตั้งไว้ อันแรกเลย ช่องแรก ไอตัวนี้ลงมาโดนดีดแน่ ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ตั้งไว้แถวที่2เนี่ย ไอตัวโหนมาเดินมาไม่ถึงเนาะ แล้วก็เอาติไปดิเจ้าหมวกกรวยโอเค แถวบนอีกสักหน่อยไปน่าจะเรียบร้อยนะสำหรับด่านนี้ โอเค ได้ springbean มาเพิ่มนะครับ เยี่ยมเลย ถามว่าใช้งานได้ดีนะ ก็ ไม่ต้องตัวมันราคาถูกแล้วก็ผลักลงน้ำเลย เยี่ยม โอเค ได้หีบสมบัตินะครับก็คือเจ้าหัวกะโหลก ได้ springbean มา สะสมเพิ่มอ้าว โอเค เดี๋ยวเราก็ ลุยต่อ ใช้ springbean ต่อ repeater บุมแมลง ข้าวโพดแช่แข็งทีมเดิมเลยนะ มา เราก็ตั้ง ทานตะวันก่อน เก็บทานตะวันอีกต้นหนึ่ง ถ้ามันมาเราก็จะแช่แข็งก่อนนะ เพราะไม่เสียดวงอาทิตย์ทานแช่แข็งอันนี้ โอเค แล้วก็ repeater ยิงไปก่อน ทานตะวันเพิ่ม แถวที่4มาแล้ว เดี๋ยวแช่แข็ง แช่แข็งก่อนเลยแล้วก็ ทานตะวัน แล้วก็ repeater ยังไม่มานะยังเก็บไม่ครบ ดวงอาทิตย์มาไวๆ โอเค เรียบร้อย เจ้าหมวกกรวยมาแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรเราตั้ง repeater ให้ครบทุกแถวก่อนนะครับ springbean ไป โอเค ยิงไปเรื่อยๆ repeater มาไวๆ จะได้ปลอดภัย ด่านนี้ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะถ้าเอาติเก็บสิครับ ว่าแถวบนมา แถวบนมาก็ตั้งสิ repeater ไปแถว2มาใช่ไหมลงมาก็โดนยิงไปโอเคตอนนี้ repeater เราครบทุกแถวแล้วตั้ง springbean เดี๋ยวตั้ง springbean แถว 2ต่อ ลงมาก็โดนโอ้โหยังไม่โดนดีดเลยหัวหลุดไปก่อนเฮ้ยไอ ลากถังมา ตั้งโอเค ยิง2จุด2ชั้น โอ้ยแข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค springbean มันต้องตั้งใกล้ๆเลยนะมันลงมาจะได้โดนไปอ่ะ ได้กระถางเพิ่ม โอเค ถ้าเอาติโอเค โอ้ยมันมีปืนใหญ่มายิงจากแนวหลังนะเนี่ยปล่อยตัวเล็กๆมา ดีดไป springbean เดี๋ยวเราต้องตั้ง repeater ตรงปืนใหญ่นะเนี่ย โอ้ดีดมาบางทีมันดีดมาไม่ถึงด้วยนะ ดีดมาตกน้ำโอเคเรียบร้อยไป มีปืนใหญ่คอยยิงตัวเด็กมาด้วยเนาะ รับเหรียญนะครับด่านนี้ โอเคชนะไปนะครับด่านนี้ Quest Complete เรียบร้อย โอเค ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับ Repeater ไม่ต้องเสียเวลาในการโจมตีเนาะ เดี๋ยวเราเอาอีกสักด่านแล้วกัน ทานตะวัน springbean Repeater บูมแมลงข้าวโพดแช่แข็งทีมเดิม มา เราตั้งทานตะวันไว้ก่อน แล้วก็ทานตะวันต้นที่2ถ้ามันมาเราก็จะแช่แข็งเหมือนเดิมนะครับรูปแบบการเล่นของพี่เนาะ มาแล้วแช่แข็งสิครับ แล้วก็ repeater ยิงเลยโอเค แล้วก็ทานตะวัน เฮ้ยแถวล่างมาแล้วเหรอไม่มันมาเร็วจัง โอเค แช่แข็งไปก่อน ผลิตดวงอาทิตย์มาไวๆหน่อย ข้าศึกโจมตีแล้ว โอ้ยังนะโอเคได้แล้วมา ที่เหลือก็ทานตะวันอีกต้นเรียบร้อย เจ้าหมวกกลวยมาแล้วนะครับ แต่ไม่น่ามีปัญหา repeater น่าจะจัดการอยู่ เอา แถวบนใช่ไหมนี่ตั้งไปก่อนเลยโดนดีดตกน้ำแน่นอน ไป นอนซะโอเคจมน้ำไป โอ้ยแถวบนนกมันบินยังไม่มีตัวยิง โอเค เฮ้ยไอ้ปืนใหญ่มายิงอีกแล้วโอเค มา โอ้ข้าศึกบุกรัวๆเลยนะ springbean ยิงไปปึ๊บโอเคตกน้ำไปแล้วก็ repeater ยิงมาไม่ถึงนะรอบนี้ โอเค ยิงไปเรื่อยๆตอนนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่า repeater เราครบทุกแถวแล้ว แค่เสริมให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โอเคแถวล่าง แล้วเดี๋ยวก็เพิ่ม อีกแถวหนึ่งเยี่ยม ถ้าเอาติไปดิมาเยอะๆแบบนี้ โอเคเรียบร้อยถ้าเอาติแถวล่างไป ก็เรียบร้อยเหมือนกัน โอเคเหรียญมาแบบรัวๆเลยโอ้โห มันยิงมาทิ้งเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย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  โอเค มาแบบรัวๆเตอเอาติไปดิ เอาติแถวบนไปเลยไหม เอาติหมดนะครับ หมดก็ตั้ง ยิงไป โอเค springbean เพิ่มมา ถ้าเอาติหมดไอตัวลากถังนี้ มันอึดนะเนี่ย ยิงไอตัวปืนใหญ่แถวบนไม่น่ามีปัญหาเอาอย่างนี้มาก็ใช้เอาติแถวล่างไป หายทั้งแถบโอเค ยังไม่หมดชุดเลยนะ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายละ ทีมนี้โอ้โห โหนมาเพียบเลย ลงมาก็โดนยิง springbean ก็ดีดลงน้ำไปบ้าง ถ้าเอาติ เหลือแต่ปืนใหญ่อย่างเดียวแล้วนะครับ ปืนใหญ่อย่างนี้ก็ต้องใช้เอาติไปดิ เรียบร้อย ชนะไปนะครับเฮ้ยได้อะไรอะ เหมือนเป็นปืนใหญ่นะ เดี๋ยวต้องดู ใช้400ในการตั้งเขา โอ้เป็นปืนใหญ่อะ เหมือนมะพร้าวอะ Coconut Cannon เลยโอ้โหเคปืนใหญ่ coconut อ้าวมีอีเวนต์ต่อเลยเนาะ อะไรอะ จะให้ทดลองใช้ใช่ไหมเนี่ย ยังไง ใช้งานเขา โอเคยิงทีเดียวเฮ้ยแรงนะเนี่ย อ๋อให้จัดการไอ้ตัวบินนี่ อ๋อแล้วมีการ cooldown ด้วยนะ cooldown ดำๆต้องจัด รวมๆโอเคเรียบร้อย cooldown โอเค ยังไป เรียบร้อยทีเดียว3ตัวเลยนะ ยิงไปทั้งแถบ รอให้มันเข้ามายัง จุดยิง แถวบนแถวบน อ่ะแถวบนไป แถวนี้เต็มเต็มโอ้โหโดนเต็มเลยนะช็อตเมื่อกี้ไป cooldown เร็วๆ เอาละ ป๊าบโอ้โหน้อยไปหน่อยเมื่อกี้ เฮ้ยเร็วๆ cooldown เร็วช่วงนี้ อ่ะช่วงนี้ก็แล้วกัน นี่ นึกว่าจะไปโดนแถวหลัง ยิงไป มันแค่บินวนๆนะซอมบี้เราฝึกยิงฝึกยิง คูดาว แถวบนไหม โอเค แถว 4โอ้มาเพียบเลยยิงไป นี่แหละเต็มๆแถวกลางไหมแถวกลาง มา แถวบนไหม ไป แถวไหนแถว4เหลือประมาณ4ตัวนะยิงไป บินมา ยิงไปเหลือตัวสุดท้าย น่าจะโดนตัวกระบอกบน ยิงไปเรียบร้อยโอเคจัดการได้หมดนะครับโอ้โหได้เงิน เยอะพอสมควร ไม่ใช่เงินดิแต้ม แล้วก็ได้ถ้วยรางวัลมานะ โอเค เรียบร้อยไปนะครับสำหรับด่านทดลองการใช้ Coconut Cannon เนาะ โอเค อะไรต่อโอเคก็มีอีเวนต์อะไรมาแนะนำอีกเนี่ย อ๋อปลดด่านอีกด่านหนึ่งนะเป็นด่านอารีนานะครับ โอเคก็เดี๋ยว รับของรางวัล เป็นเหรียญนะ ก็ เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการใช้ springbean ในการต่อสู้นะก็ใช้งานได้ดีนะครับสามารถผลักซอมบี้ตกน้ำได้เลยนะแล้วก็ได้ Coconut Cannon มาอันใหม่ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ